สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกเกี่ยวกับการสมัครใช้งาน Exness VPS มารับชมกันครับ เริ่มจากเข้าสู่ระบบพื้นที่ส่วนบุคคลของ Exness ของคุณ ไปที่การตั้งค่า เปิดแท็บเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัว เสมือนตรวจสอบเพื่อดูว่าคุณมีคุณสมบัติตรงตามเกณฑ์ปัจจุบันที่จะสมัครหรือไม่ หากยังไม่มี คุณจะต้องพิจารณาเกณฑ์เหล่านี้และกลับมาใหม่ เมื่อคุณมีคุณสมบัติแล้ว ให้คุณคลิกที่นี่เพื่อเลือกจำนวนเทอร์มินัลการซื้อขายที่คุณต้องการใช้ เลือกภาษาที่คุณต้องการใช้ VPS ดำเนินการเมื่อเสร็จสิ้น คลิกที่นี่ ยอมรับข้อตกลงผู้ใช้ Exness VPS เพื่อดำเนินการสมัคร Exness VPS ต่อไปจะเสร็จสมบูรณ์เมื่อสถานะของบริการนี้ แสดงว่าออนไลน์ Exness VPS พร้อมใช้งานแล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชม และพบกันใหม่คลิปหน้าครับ